Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Strinova นะท่านผู้ชมหรือ Strinova นั่นเองนะท่านผู้ชมนะก็อ่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่นจีนนะครับเขาเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะท่านผู้ชมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับคนดูไปโหลดมาเล่นกันได้นะคนดูหวานเจี๊ยบนะฮะท่านผู้ชมนะเว้ยเอาเรื่องเว้ยคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับใน part นี้เนาะอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดในส่วนของอ่าเสียงเกมนะเดี๋ยวมัน <laughs> มันจะติดลิขสิทธิ์นะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอแบบเปิด แสงหน่อยเออ ไปคนดูลุยครับก็อ่าในส่วนของเวอร์ชันคอมนี่มันเปิดเล่นนานแล้วนะแล้วก็อันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือนะครับในเซิร์ฟจีนนะคนดูสำหรับใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคนดูนะเอ้ยจะนี่เกมนี้จุดเด่นของมันก็คือแบบการแบบว่าอ่า การนาบตัวนะครับให้มันเป็นแบบกระดาษอะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่กระดาษอะไรอย่างนี้ครับตัวเหมือนกระดาษนะคนดูใจเธอบางเหมือนอากาศคนดูเฮ้ยไม่ใช่ใจเธอบางเหมือนกระดาษเฮ้ย นะครับอย่างนี้ลอยบินได้แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมโคตรแจ๋วโคตรเจ๋งนี่อย่างนี้ เยโด โคตรได้อะคนดู ในเวอร์ชันคอมมันก็มีอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะใน Steam นะไปโหลดมาได้นะแต่ว่านี่เป็นเวอร์ชันมือถือครับเซิร์ฟจีนก็ หลักๆก็ใช้บัตรประชาชนจีนในการเข้านะท่านผู้ชมนะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับวิธีเข้าแบบเกมจีนบัตรประชาชนจีนอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะเออโคตรเอาเรื่อง เอาอ่าก๊อปบัตรจีนไปใส่นะท่านผู้ชมนะก๊อปบัตรจีนไปใส่ได้ แต่ว่าอันนี้โหลดผ่านแอป TapTap นะท่านผู้ชมนะส่วนอ่า iOS ก็ย้ายไปที่ Store จีนแล้วก็โหลดได้เลยนะครับ ฮึบ นี่เอาว่าอย่างตึงอย่างตึง ฮึบ มานี่มันเป็น tutorial อยู่นะท่านผู้ชมนะ หวานจ้อยอ่ะไปกันต่อคนดูอ้าวเรื่อง ต่อไปมันให้ได้ใช้ปืนโอเคนี่มาแล้วนะท่านผู้ชมนะสามารถลากได้ลากยิงได้นี่เห็นไหมเล็งหัวได้เลยสวยโอ้โหหวานเจี๊ยบ มาดิสวย อ่ะเชิญนั่นไปเที่ยวบาลีนี่แน่เอาเรื่องอันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือนะคนดูโคตรแจ๋วอะวิธีการเข้านะผมแปะไว้ให้นะท่านผู้ชมนะอืม ก็เอาอ่าบัตรประชาชนจีนใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ยิงหน่อยยิงหน่อยสวยเอาเรื่อง ไม่ให้ทำอะไรลิงเหรอลิงแล้วค่อยยิงเหรอ โอเค โอเค เอาเว้ย ปัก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 สวย เอาเรื่องอ่าแบบไหนดี มันบอก recommend เหรอ แบบยิงเอง เอานี้ละกันเลือกอันนี้ละกันคนดู ให้มันใส่ไปเจอแล้วก็ยิงนะท่านผู้ชมนะ เว้ยวันนี้น่าจะได้เล่นจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมผมโหลด patch พวกนี้ยังวะ เดี๋ยวกดโหลด patch พวกนี้ก่อนให้เรียบร้อยก่อนนะ โอเค โหลด patch เอฟ พี เอส โหลด patch ให้เรียบร้อยนะฮะพวกนี้ วิ อ้าวยิงดิเพื่อน ไม่หนูไม่ยิงอ่ะ ผมต้องกดยิงเองเหรอโอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ย สวยแตกแตกแตก เอาเรื่องเอาเรื่องมาดิครับฮึบวิ นี่แน่ลากหัวตึงๆมาดิ ลากหัวตึงๆมาดิมาดิ ยูฮูโอเคมาฝั่งนี้นะครับไป ลุยกันต่อโหลดศูนย์ฮะ พาเธอหนันไปเสียมาดิ skip เลยครับ skip ครับยาวๆ เอาเรื่องมาเล่นจริงนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ ตืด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  skip เลย นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบเหมือนอ่า Valorant นะ ท่านผู้ชมสไตล์แบบคล้ายๆกับ Valorant ผสมกับอ่าในส่วนของพวก Apex นะคล้ายๆกัน Call of Duty Warzone อะไรพวกนี้คล้ายๆมีความคล้าย นี่ชื่อนี้โคตรขลัง BIGCOKE No หนึ่งชื่อโคตรขลังอ่ะเอาเรื่องมันให้ไปสุ่มตัวก่อนนะครับ หวานจ้อยโอเค ซื้อใช่ไหมตัวนี้โอ้เฮ้ยตัวนี้โหดนะคนดูผมเคยเล่นในคอมแล้วนะครับตัวนี้ แจ๋วแจ๋วใช้ได้ อ้าวเรื่องไปคนดูป่าซื้อหนันไปเสี่ยวบารี่ขับรถเป็นไม่แข่มารี่ เลือกครับอันนี้ด่านห้าปะทะห้า เรียบร้อย อันนี้เป็นด่านด่านดันนะด่านรถนะครับเหมือนเหมือน Overwatch นะคนดูมีความคล้าย Overwatch อยู่นะ เอ้ย อ่าหรืออ่าหรือ มาเลยครับ นี่โอ้โหโคตรโคตรแจ๋วอ่ะคนดู นี่ผมตั้งค่าก่อนนี้ เป็นภาษาจีนหมดเลยว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย อ่าเสียงอ่ะเสียงแป๊บนึงนะคนดูผมปรับภาพแป๊บ เอาล่ะคนดูอันนี้ผมปรับมาแล้วนะครับ นี่เอาว่าของเท่ของเท่คนดูเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะเว้ยเอาเรื่องเอาเรื่องไปลุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคนดูผมขอปรับอ่าในปุ่มของปุ่ม trigger ก่อนนะฮะนี่นี่เอา G Phone มันจะมีปุ่ม trigger อยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปซื้อกันได้นะท่านผู้ชมนะแต่พี่แนะนำว่า อ่าอันนี้ดีกว่านะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ ไปซื้อ Infinix จี ที สามสิบ Pro ดีกว่าคนดู นี่มาลุยครับ ลุยฮะอันนี้เป็นมือถือนะครับเวอร์ชันมือถือนี่ผมปรับภาพแบบให้มันได้เก้าสิบเฟรมแล้วนะท่านผู้ชมนะ โคตรแจ๋วโคตรแจ๋ว ออกมาถ่ายก่อนนี่ถ่ายรูปถ่ายรูป เชดดูโคตรได้ เอาเรื่องเอาเรื่องจัด นี่โอ้โหอันนี้เวอร์ชันคอมผมเคยพาเล่นไปแล้วนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือบ้างนะครับ นี่เราแปะได้นะกระโดดแปะอย่างนี้ได้เลยเชโด โคตรเอาโคตรเอา มาเลยครับเพื่อน อันนี้ skill เหรอโอเค skill ตั้งป้อม
你可逃不出我的扫射范围。
นี่ตั้งป้อมในนี้เลย โอ้โหโคตรโหด
没什么难度，
สวยแตกสองแตกสอง
这可称不上是挑战。
ไหนไหนไหน ไม่รู้ว่าคนดูผมเดินมาแล้วตรงนี้ตั้งป้อมยิงแล้วตรงนี้คนดู เยอะเยอะ สวยแตกแตกแตกโอ้โหโคตรได้
我的枪还没有尽兴呢。
นี่นี่เป็นไงล่ะหุยลิงลิงแล้วมันยิงยิงนี่ว่าคนดูอันนี้
肆意狂袭！
ดีมันมูชิ เอาหน่อยเอาหน่อยอุ้ย สวยสวยเรียบร้อยครับ
大获全胜！
อ้าวเรื่องเฮ้ย ของแท้
见识到我的实力了吗？
นี่ ไปกันต่อคนดู ยาฮู เฮ้ยได้ดาบด้วยว่าคนดูรอบนี้ได้ดาบได้ดาบอือหือเจ๋งเจ๋ง ไหนไป
这场胜利。
สวยครับมันให้สุ่มตัวนะคนดู โอ้โหจะมีเงินในสุ่มน้องหัวหน้า อ่าได้การ์ดอะไรมาก็ไม่รู้ โคตรการัว แจ๋ว
你好像收到邮件了，
อะไรอะโหลดอ๋อโหลดเพิ่มโอเค
莫非是什么重要的来？
ไปครับกดค้นหาจริงๆมันไม่มีให้เล่นหลายด่านอยู่นะคนดูห้าปะทะห้านู่นนี่นั่นนะครับแต่มันเหมือนมันยังล็อกอยู่นะแสดงว่าผมต้องเล่นพวกนี้ก่อนไปก่อน ไปเล่นแมตช์จริงก่อนกับชาวบ้านชาวช่อง เย้โหคู่แข่ง Valorant เลยนะนี่คนดูผมบอกเลย <laughs> Valorant มีหนาว ไปลุย
准备 进攻
My name is Brian นี่เลือกตัวก่อนนะครับคนดูตัวไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะ
选择你的角色。什么时？
นี่ไอตัวผมว่าตัวผู้หญิงเนี่ยโหด นี่น้องคนนี้โหดคนดูผมเคยเล่นในคอม สุดจัดเลยแหละ เห็นเป็นดาบหน่อยดิสวย นี่สฟริงสฟริง เฮ้ยคนดูโอ้โหเล่นนี่ มือถือต้องแรงหน่อยนะท่านผู้ชมไม่งั้นแบบเรียบร้อยคนดู โดนแดกเลยแหละมือถือ นะฮะ เรื่องผมแบบ ระบายอากาศมันก่อน เอาเรื่องเอาเรื่อง มาเว้ยมาเว้ย เออ อะไรวะเนี่ย ไปลุยกันต่อ Let's go ฮะ อันนี้เป็นด่านด่านดันนะด่านดัน โอเค เปิดระบายอากาศแป๊บมือถือ
战斗即将开始，请做好准备。
保持飘飞状态。
มาฮะ
四、三、
ลุย
二、一，请护送运载目标抵达终点。
โอ้เลือก skill ก่อนสินะ ผมลืมเลือก skill เลยเมื่อกี้นี้คนดูไป ลุยลุยลุยโอ้โห ทีมห้า team up ซะด้วย เฮ้ย อันนี้เล่นเจอกับคนจริงนะใช่ไหมเนี่ย
停止恐惧，
นี่ skill ไปก่อนสวย เว้อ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 
静止时间。
สวยครับ อือหืออือหือแตก
有
อันนี้เราเจอกับคนจริงๆนะคนดูนะ เป็นแนวเหมือนแนว Overwatch เลยว่ะคนดูเหมือน Marvel Rivals หรือว่า Overwatch นะ
这可称不上是挑战。
รอเกิดรอเกิดคนดู ผมรอประมาณแปดวิ โอ้เมื่อกี้นี้บูไปหน่อย บูหนักไปหน่อย สวยสวย
了。
อ้าวเรื่องอ้าวเรื่องเลยครับ พี่ไปลุยกันต่อ
逃不出我的扫射范围。
ไปฮะฮึบมาดิมาดิลากหัวตึงๆสวย
运载目标已抵达检查点，
炽热沙粒，
อ๋อเรา up ได้เหรอ up skill ได้คนดูโอเค up ขั้น
进攻方启动临时防护机制。
skill ได้อุ้ยสวยล่วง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 
葬于此处。
มาดิมาดิเดี๋ยวมันมาจากไหนวะคนดูเมื่อกี้นี้นี่นี่ up ความเร็วได้ตรงนี้โอเคมีเกราะตรงนี้ด้วยอุ้ยปึ๊บสวยนี่แน่สวยโอ้โหติด
静止时间。
slow คนดูโคตรโหดเวลากระโดด
稍等片刻。
ก็ได้
炽热沙粒，席卷八荒。
ชึบ สวยแตกแตกแตก
停止恐惧。
เอาวะเอาวะนี่อะไร skill อะไรวะน่ะ
你可逃不出我的扫射范围。
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะหนูไปไหนล่ะหนูเฮ้ยเฮ้ยสวยเรา
葬于
ping เท่าไหร่วะโห ping ร้อยดีนะผมมี วี พี เอ็น นะครับเป็น ยู ยู Booster นะ
我的扫射范围。
สำหรับใครอยากเติมเกมนะไปเติมได้ที่ Richman Shop นะครับท่านผู้ชมเติมเกมนะส่วนใครอยากอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเติม วี พี เอ็น นะครับก็ ยู ยู Booster นี่พี่รับเติมอยู่นะครับคนดูเป็น ยู ยู Booster แบบไว้เล่นเกมแบบพวกเซิร์ฟนอกเซิร์ฟจีนอะไรอย่างงี้นะครับคนดูฮึบ
我的魂归去吧。静止时间。
นี่โอ้ยตัวนี้เวลากระโดดกระโดดยิงได้โหดคนดูเฮ้ย
你可逃不出我的扫射范围。
ฮึบ
我辜负了家族的期望。
สวย
运载目标已抵达检查点，
ลากหัวลากหัวลากหัว สวยติดเกาะติดเกาะ
停止恐惧，
进攻方启动临时防护机制。
นี่ skill ไปก่อน
炽热沙粒
ฮึบ
席卷八荒。
ไปเลยครับน้อง เอาเรื่องเอาเรื่อง สวย
即将见证究极奥秘，
แจ๋วแจ๋วแจ๋วอย่าตุยก็พอคนดูถ้าตุยนี่จบเลยนะถ้าตุยนี่เกิดโคตรนานน่ะ
亡魂悲泣吧。
ฮึบ นี่เอาเรื่องเอาเรื่องกระโดดยิงโว้ มือถือร้อนเลยว่ะกูเล่นตาเดียวเนี่ยมือถือร้อนเลย เอาหน่อยเอาหน่อย สวยอ้าโหโดน skill อะไรวะน่ะ โอ้ยอ๋อโดนซุ่มยิง
我的家族的
วันไรฮิก โอ้ยทำไมมือถือพี่มันร้อนจังวะ โคตรร้อนน่ะ
动不了了。
ดูข้อมูลเวลาจริงนี่
我的扫射范围。
เดี๋ยวดิ โอ้โหสี่สิบหกองศากูจะรั่ว
保持飘飞状态。
ยูฮู ไปครับไปครับ เฮ้ย
你猜哪一个我是真实？听好了。
เว้ยนี่มันใช้ดาบ
炽热沙粒
นี่สวยติดสโล
席卷八荒，
สวย
停止恐惧。
เก็บยาเก็บยา ปึ๊บ สวยล่วงล่วงล่วง
葬于此处。
ปึ๊บ นี่กล้องอะไรวะน่ะ ไปไปไป เว้ยนี่มันเล่นดาบนี่มันเล่นดาบสวยเอาดิเอาดิ
停止恐惧。
运载目标正在向终点逼近。
ลากหัวลากหัวสวยแตกแตกแตกถ้ายิงเข้าหัวนี่โคตรแรงคนดูโคตรเอาโคตรได้
葬于
สวยสวยสวยล่วงล่วงสองล่วงสอง
灭亡之路。
เย้ วู้ฮู
大获全胜。
้ เอาจัดจัดคนดูกดได้
我将指引前路。
โอ้ย โอ้ยโอ้ย คนดูนี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Strinova Mobile นะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ไปโหลดเล่นกันได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานเจี๊ยบ